ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนอยู่กับปื้มอีกแล้วนะครับ วันนี้ตามชื่อคลิปเลยปื้มมีของมาแจกให้กับทุกคนนะครับ ที่ปื้มจะมาแจกวันนี้นะครับ ก็จะเป็นชีทเรียนครับ แล้วก็คลิปวิดีโอการสอนของวิชา Engineering Math 1 เผื่อใครไม่รู้นะครับ วิชานี้เป็นวิชาคณิตของเด็กป.ตรีแล้วก็เกี่ยวกับพวกแคลคูลัสนั่นแหละปื้มว่าพวกนี้เด็กม.ปลายน่าจะได้เรียนมาแล้วล่ะ แต่ถ้าเป็นเด็กปวชแบบปื้มอ่ะจะไม่ได้เรียนอะไรพวกนี้มาเลยปื้มก็เลยคิดว่า มาแจกไฟล์กับคลิปวิดีโออ่ะเอาไปให้น้องๆได้ติวก่อนดีกว่า พอเข้ามาเรียนแล้วจะได้แบบ มีความรู้พื้นฐานมา ส่วนตัวไฟล์กับวิดีโอครับปื้มได้ขออนุญาตอาจารย์ที่สอนมาแล้วว่าขอมาแบ่งกับน้องๆให้ทุกคนได้ดู ตัวไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่ปื้มได้เรียนจริงๆเลยนะทุกคนน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนปื้มก็เลยไปขอมา นอกจากตัวชีทเรียนนะครับปื้มก็จะทิ้งเว็บ คลังข้อสอบของมจพไว้ให้มันเป็นข้อสอบเก่าแต่มันอาจจะไม่ได้ลงทุกวิชานะก่อนช่วงสอบทุกคนก็ไปหาข้อสอบเก่ามาทำก่อนได้ก่อนสอบ midterm หรือ final เนาะ คลิปนี้ก็จะสั้นนิดนึงเพราะว่าปื้มมาแจกของปื้มไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ ก็ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย